เชอรี่จัง
ครับผม เตรียมอาหารออกไปให้เชอรี่นอกบ้านนะครับ ขึ้นหมดเลยอ้อยเอ้ย เออ อากาศเย็นตลอดทั้งปีตัวนี้ ช่างคือไม่มาเนาะว่าช่างจะเข้าบ้านวันนี้ โทรตามช่างก่อนนะ มาบอกให้มาสายบอก เอาหญ้ามาให้นะครับเอาหญ้ามาลงไว้ให้นะครับอันนี้ไว้พัก กินตอน เย็นนะครับ อันนี้เช้า อันนี้กินเช้านะครับ นี่รอ รอต้นสับปะรดมาเขาจะเอามาส่งที่นี่ เอามาส่งให้นะครับผม ก็วันนี้เขาหยุดตัดอ้อย สี่วันนะครับ หยุดตัดอ้อยสี่วันก็ ไม่มีใบอ้อยกินแล้วก็เลย บอกให้สับปะรดมาวันนี้เลยนะครับ เราจะได้ต้นสับปะรดเพิ่มเติมนะครับผม เดี๋ยวน้ำช่วงเที่ยง จะมีน้ำมา ส่วนล่มทั้งวันแล้วครับล่ม แล้วก็ลมก็ไม่ค่อยกระโชกนะครับ ไปกันครับ ให้ช่างมา ซ่อมแล้วนะครับผม บิดเบี้ยวไปเลย นะครับ เอาเอาออกไปข้างนอกพอดี ก็เลย งานซ่อมแซมเลยทีนี้ ดันไว้ กล่องหมดแล้ว คดโค้งไปทั่วเลยเนาะ มันคดโค้งไปทั่วเลย เกล็ก เที่ยง เดี๋ยว ไปส่งอาหารเที่ยงก่อน อาหารเที่ยงโอ้หญ้าสดๆจาก คุณแม่จินนะครับผมขอบพระคุณนะครับ ขอบคุณ คุณแม่จินนะครับผมหญ้าสดๆสวยยาวเลยครับชุดนี้ สวยมาก ขอบพระคุณนะครับ จะไปส่งตอนเที่ยงนะครับเดี๋ยวตอน เออเดี๋ยวตอนเย็นจะเอาน้ำไป น้ำ ไปให้ โอ้ลืมเปิดน้ำทิ้งไว้ เดี๋ยวรอน้ำเต็มก่อนค่อยไปนะครับ มันจะครึ่งถัง เดี๋ยวช่างก็ทำงาน พรุ่งนี้ค่อยเข้าบ้าน เย็นนี้ก็ต้นสับปะรดก็จะมาอีก บ่ายสับปะรดของ แม่จิต นะครับผม วันเกิด เป็นเออตกใจ เลยครับ แล้วมาแล้วอาหารเที่ยง ส่งถึงที่เลยหญ้าสดๆจากคุณแม่จินนะครับ ส่งอาหารเที่ยง ถึงที่เลย โอ้ยหลับตาเปรียบๆ อันนี้ ตรงนี้เป็นกำบังลมดีมากเลยนะครับไม่มีลม ได้ลมด้วย ช่างซ่อมหลังคาอยู่ ซ่อมกันศาสตร์ โอ้ เช้ากินไปแล้วหมด ชุดนี้ ชุดนนก็รอข้าวเย็น ข้าวเย็นก็จะมีต้นสับปะรดอีกเด้อน้ำมาส่งถึงที่ โอเคครับมาแล้วมาแล้วสับปะรดจาก คุณแม่จินนะครับ ของขวัญ วันเกิดเชอรี่นะครับชุดใหญ่นะครับผม กราบขอบพระคุณนะครับกราบขอบคุณ ต้นสับปะรดของขวัญวันเกิดเชอรี่คุณแม่จินนะครับผม มอบให้หนึ่งคันรถเลยจุใจเลยนะครับขอบพระคุณมากๆเลยนะครับผม ขอให้ท่านจงมีแต่ความสุขความเจริญเด้อครับผมธุรกิจหน้าที่การงาน ขอให้เจริญรุ่งเรืองนะครับผม ก็สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับผม อย่าเจ็บอย่าป่วยครับขอให้พบเจอแต่เรื่องดีๆสิ่งที่ดีๆตลอดทั้งปีและตลอดไปครับผมขอบคุณมากๆเลย ถึงค่ำเลยนะช่างวันนี้ จะจะจบไหมนี่
เถอะ
วันนี้เอาให้จบวันนี้
ทำได้แล้ว
<laughs>
เช็คงานสิ นี่ไปพ้นได้สิ
บ่ โอ้
หางนี่หูหู เชื่อมติด
ช่างทำงานก่อนเดี๋ยว
ใจมีคิดไว้บ่
ส่งอาหารเย็นเชอรี่อีกตอน จะห้าโมงนี่แหละ ให้น้ำให้อาหารเย็น
แล้วหาคนเนี่ยคนนี้ ต้องไป
เตรียมส่งเสบียงอาหารเย็น ค่ำคืนนี้ ได้ต้นสับปะรดกินแล้ว ยาสดด้วยนะครับยาสดด้วยยาคุณแม่จินต้นสับปะรดคุณแม่จินขอบคุณมากๆเลยครับผม เดี๋ยวนี้ กราบขอบพระคุณนะครับผม ยาสด ทักทักพักพอแล้วเอายาสดยาสด ขึ้นไปเลยเอาเจ็บเอาตัวข้างบนก่อนเดี๋ยวมันจะทับกันเหลือง เฮ้ย รถไหล มันมีอะไรหนุนล้อเลย ไปเลยไปเลยไปเยอะเลยเอาข้างบนน่ะ เอาต้นบนน่ะมันทับกัน
ไรมัน
จะเต็มจะเต็มเหมือนเคย ไปเราไปกันครับ มาแล้วมาแล้วหน่วยบริการเติมน้ำ เติมน้ำ นาน ได้กลิ่นอย่างอื่นก่อนเนอะ ซุกไว้ซุกผลไม้ไว้ เดี๋ยวจะเห็นผลไม้จะไม่กินน้ำ อ่ะ ตักกินเยอะๆกินเยอะน้ำนะ ผลไม้เราเต็มที่เหมือนเดิมนะครับผม กราบขอบพระคุณนะครับผม ต้นสับปะรดจาก คุณแม่จินนะครับผมหญ้าสดคุณแม่จิน แล้วก็นี่ครับผมกล้วยอีกสามถุงนะครับ ฟักทองคุณแม่ประพายนะครับผม อยู่ที่ไหนก็ได้กินเหมือนเดิมเชอรี่ จัดเต็มเหมือนเดิมนะครับ อ่ะอ่ะ กินเยอะกินเยอะกินเยอะน้ำ เออ จัดไปครับผมผลไม้ อยู่ในป่าก็ยังกิน หวานฉ่ำหวานฉ่ำ โอ้ยโอ้ยเหยียบหญ้าอ่อนซะเนาะนั่นนั่นเอ้ย
น้อยนึง น้อยนึง
หืม
น้อยนึง
อะไร ฟักทอง ฟักทองแม่พะพายอ่ะ จัดไปอีกหนึ่งดอก ขอบพระคุณมากๆเลยนะครับผมคุณแม่จินคุณแม่พะพายนะครับผม ส่งผลไม้มาให้เชอรี่ได้กิน ในวันหยุดอย่างนี้นะครับผม นิ่งๆ
โดน ลูกใครอ่ะ
ขอบคุณนะครับผม <coughs> นอนนี่เด้อคืนนี้เด้อ กินจ้ะ
ไอ้เขาพูดเรื่อง ไอ้นี่มันเป็นอย่าง
<coughs> ดึงกิ่งไม้ลงมาอ้าวถู นอนนี่ละคืนนี้เช็คเช็คโซ่เช็ค ทุกอย่างก่อนนะครับ ตัวยงตัวยูแน่นไหมโอเคไหม นะได้ฝักทองลูกหนึ่งหันหน้าไปไหน กล้วย หักมุก <laughs> หวีอย่างใหญ่ กล้วยหักมุก โอ้โห ได้ทุกอย่างนะครับผม คุณแม่จินนะครับขอบพระคุณนะครับผม นอนนี่เด้อคืนนี้ เจ้าที่เจ้าทางปกปักรักษา นะครับผม ขออีเท่า ดูแลรักษา ไป พ่อกลับบ้านก่อน ช่างก็ทำงานเสร็จหรือยังเนาะนี่เนาะ เก็บงานแล้วอะ โอเคนะครับแม่ๆนะครับผม
ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดปุ่มขอบคุณ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเชอรี่จังด้วยนะคะ